สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการหาบัตรจับระดับสูงกันนะครับมีกี่วิธีเดี๋ยวผมบอกหมดเลยนะครับผมในคลิปนี้นะก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมคลิปอื่นกันนี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ที่หน้าช่องเลยนะครับอีกช่องนึงคือการกด Super Thanks นะฮะขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันนะครับผมเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ในส่วนของ บัตรจับโปเกมอนระดับสูงเนี่ยมันก็เอาไว้จับโปเกมอนเทพใช่ไหมฮะก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะบัตรจับมันมีอยู่สองประเภทแบบปกติกับแบบระดับสูงนะฮะ นี่แบบระดับสูงจะมีอ่าเขียวๆเหลืองๆตรงนี้นะ นี่ครับก็เอาไว้จับโปเกมอนที่หายากระดับสูงนะครับ อ่าเข้าไปจับโปเกมอนเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่กันสองฝั่งนะครับเขตลับนะฮะนี่ครับอันนี้แบบจับระดับสูงนะมันจะเขียนว่าโซนระดับสูงเห็นไหม แต่อีกอันนึงจะเป็นโซนธรรมดาเนาะใช้บัตรธรรมดา วันนี้เราจะมาพูดถึงโซนระดับสูงกันเพราะว่ามันหายากมากๆเลยพอมันมีโปเกมอนเทพเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่มีบัตรจับใช่ไหมฮะ โอเคเรามาดูนะครับวิธีการหากันซึ่งผมมีเป็นสิบวิธีเลยนะครับผมโอเคเรามาดูกันวิธีแรกเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งเนี่ยนะครับให้เราไปลงในส่วนของอ่า หอคอยนะครับ tower เนาะมันจะ drop จากหอคอย tower นะครับผม ก็จะ drop แบบสุ่มนะมันไม่ได้ drop ทุกครั้งนะครับผม แต่ว่าอัตราการได้เนี่ยได้บ่อยอยู่นะครับผมก็ให้เข้าไปเล่นเฉยๆนะครับเข้าไปเล่นในส่วนของ tower ต่อสู้นะครับจะเข้าไปเล่นเองก็ได้นะครับหรือเราจะ กวาดล้างนะครับ item เอาก็ได้นะครับตอนที่มันกระโดดข้ามไปที่ชั้นหกสิบห้านะครับเราสามารถที่จะกวาดล้างได้เช่นกันนะแต่นี่ผมเข้ามาเล่นให้ดูนะครับผม ให้ดูว่าหน้าตาในการเล่นของด่านนี้มันเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับประมาณนี้นะฮะ นี่ครับมันก็จะได้ทั้งมันจะได้แต้มมาก่อนนะตอนนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ มันจะไปนี่เราจะไปเปิดตรงกล่องตรงนี้นะครับมันจะมีการสุ่มได้จากตรงนี้นะครับผมอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับผม ถัดไปนะฮะ วิธีที่สองนะครับผมวิธีที่สองเนี่ยหาได้จากอ่าท้าทายยิมนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะ ก็ให้เราไปเข้าไปท้าทายยิมนะ นี่ครับมันจะได้อ่า item บัตรจับระดับสูงจากการท้าทายยิมเนาะ ก็ถ้าเกิดว่านะครับ อ่าใครที่กวาดล้างได้ก็กวาดล้างไปเลยนะครับมันจะเป็นแบบสุ่มเช่นกันนะมันจะไม่ได้ทุกครั้งนะครับผม ต่อมาวิธีที่สามครับวิธีนี้ง่ายๆเลยก็คือเราเข้าไปเล่นด่านผจญภัยนะครับมันจะ drop ในด่านผจญภัยนะครับระดับเทพขึ้นไปเท่านั้นนะครับผมระดับธรรมดาจะไม่ drop นะเพราะฉะนั้นให้เราเข้ามาที่ระดับเทพเนาะแล้วเราก็มากวาดล้างเอานะครับมันก็จะมีบัตรจับสุ่มมาให้ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบสุ่มเช่นกันนะครับผม อ่ะโอเคนะประมาณนี้นะก็ลองมาอ่ากดกันดูได้หลายๆคนน่าจะได้กันแล้วแหละนะครับผม ต่อมานะครับไปดูอ่าอย่างที่สี่กันนะครับผม อ่าในส่วนของนะครับอย่างที่สี่เนี่ยนะฮะ เราจะมาพูดเรื่องกิจกรรมกันบ้างนะครับในส่วนของกิจกรรมเนี่ยนะฮะมันได้แน่ๆแหละนะครับถ้ากิจกรรมไหนเข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมโอเคนะครับเราไปดูวิธีที่สี่กันนะครับก็นะครับจะมีกิจกรรมในส่วนของวงล้อนะครับผมนี่เป็นการหมุนวงล้อเพชรแล้วก็ได้รับบัตรจับระดับสูงไปนะครับผมก็ จำนวนก็ค่อนข้างเยอะนะ วิธีที่ห้าเนี่ยจะเป็นวิธีการใช้พลังกายนะครับผมรับของนะครับผมก็ใช้พลังกายตามกำหนดนะครับก็จะได้รับบัตรจับระดับสูงไปอันนี้ง่ายๆนะครับหลายคนน่าจะทำกันได้อยู่แล้วนะครับผม อ่ะต่อมานะครับผมก็ไปดูวิธีที่หกกัน วิธีที่หกก็จะเป็นกิจกรรมนะครับสะสมใช้เพชรนะครับผมเมื่อเราใช้เพชรถึงตามจำนวนที่เขาต้องการนะเราก็จะได้รับบัตรจับระดับสูงไปซึ่งอันนี้เราเคยเจอกันอยู่แล้วเนาะก็ได้รับกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จำนวนในการใช้เพชรเนี่ยไม่ได้ใช้เยอะด้วยนะครับอย่างเงี้ยใช้จากในคลิปเนี่ยจะใช้แค่ สองพัน เพชรเองคุณก็ได้ตั้ง ยี่สิบหก ใบนะครับถือว่าเยอะมากๆจำนวนในการได้รับเนี่ยมันจะสุ่มนะมันจะไม่ได้มาแบบหก ยี่สิบ ตลอดเวลามันจะมีการคละกันไปนะครับผม โอเคนะครับเรามาดูวิธีที่เจ็ดกัน วิธีที่เจ็ดเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรม login นะครับผมกิจกรรมเนี่ยนานๆจะมาทีนะครับผมนี่ครับเป็นกิจกรรม login นะครับเข้ามารับบัตรจับระดับสูงได้เป็นเทศกาลในการแจกแหละนะครับผม โอเคนะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของวิธีที่แปดนะครับก็วิธีที่แปดเนี่ยจะเป็นเลเวลตัวละครเนาะเราจะได้รับอยู่แล้วนะครับทุกๆสิบเลเวลนะ ต่อมาวิธีที่เก้าครับก็หาได้จากการกวาดล้างการแข่งโปเกมอนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสุ่มเหมือนกันคล้ายๆของ Tower เนาะ ก็มาลองดูกันได้ครับตรงนี้นะครับมันก็กวาดล้างได้หลายหมวดนะครับ ก็จะเจอบัตรจับตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับวิธีที่สิบนะครับก็หาได้จากกิจกรรม ซี เอ็ม ซี นะครับผมเนี่ยมันจะโผล่อยู่ตรงนี้นะครับเป็น ซี เอ็ม ซี ระดับสองเนาะก็เสี่ยง ซี เอ็ม ซี นะครับก็มีโอกาสได้บัตรจับระดับสูงเช่นกันนะครับผมนอกจากนี้ครับมันก็จะมีไอเทมอื่นๆด้วยนอกจาก ซี เอ็ม ซี นะครับที่เป็นไอเทมหายากก็จะมีพวกอ่า ซี ดี Disc Skill สีทองนะครับผมก็มีตรงนี้เหมือนกันนะแล้วก็อ่าจะมีในส่วนของพวกอ่า ใบแม็กนะครับผมใบแม็กก็มีนะครับ พวกประดับทองอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็พวกบัตร อี เอ็กซ์ พี ผลไม้ก็สามารถหาได้จาก กิจกรรม ซี เอ็ม ซี นะครับรวมถึงบัตรจับระดับสูงด้วยนะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูที่สิบเอ็ดกันนะครับจะอยู่ในกิจกรรมเอาอุปกรณ์คืนซึ่งวิธีนี้นะครับเราจะได้รับบัตรจับนะครับระดับสูงเป็นจำนวนค่อนข้างเยอะเยอะกว่าทุกวิธีเลยนะครับผมเพียงแค่คุณใช้หนึ่งร้อยแต้มนะฮะ กับหนึ่งร้อยเพชรเท่านั้นนะเอ้ยกับหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับคุณจะได้รับบัตรจับระดับสูงมหาศาลเลยนะครับผมเนี่ยสามารถแลกได้สูงสุดถึงสามร้อยใบนะ ก็ให้เรานะครับในจำนวนที่ค่อนข้างมากนะ แล้วก็นะครับวิธีสุดท้ายนะครับวิธีที่สองเนี่ยนะครับก็สามารถหาได้จากการลงทีมข้ามเซิร์ฟนะครับตอนกลางวันเราลงกันทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะมีการสุ่มนะครับอ่าไอเทมที่ได้จากด่านด้วยก็จะมีพวกบัตรจับระดับสูงด้วย ไม่รู้ว่าหลายๆคนเคยได้กันหรือยัง แต่ว่าผมเคยได้มาแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีรูปภาพให้ดูนะครับ ก็ไปลองดูกันได้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็นะฮะทั้งหมดทั้งมวลก็มีทั้งหมด สิบสอง วิธีนะครับในการหาบัตรจับระดับสูงนะ ก็ก่อนจากกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ